ภูมิปัญญาลวดลายการปักผ้าของชาติพันธุ์อิวเมียน การสอนเนี่ย ถ้าเราสอนแบบตัวต่อตัวเนี่ย สักวันหนึ่ง คนที่มาสอนเราก็ต้องจากโลกนี้ไป ลายนั้นก็จะหายไปด้วย ครูก็เลยทำรหัสไว้ รหัสของครูไว้ว่า อ่า ลายที่หนึ่งเนี่ยมันน่าจะขึ้นไปทางนี้ทางนี้ไปซ้ายไปขวา ครูก็เขียนหมายเลขไว้เอง ครูก็เลยเขียนเป็นผังไว้ ถ้าเขียนเป็นผังไว้ก็มาทดลองใช้กับนักเรียน ปรากฏว่ามันเป็นผังที่สามารถใช้สอนได้ สามารถที่จะเรียนได้โดยที่มีการบอก มีการบอกวิธีการทำขั้นตอนการทำว่าตรงไหนเป็นอันดับที่หนึ่ง ตรงไหนเป็นอันดับที่สอง ตรงไหนเขาจะทำต่อไปตรงไหนเนี่ยเขาสามารถดู
อ๋อทำเป็นผังแบบตาราง
ใช่เป็นตาราง
สารว่าจุดที่หนึ่งไปตรงไหนจุดที่สองไปตร่งไหนประมาณนี้ใช่ไหมครับ
ใช ใช่ใช่ แต่ในการสอน ที่จะให้ทำเป็นลำดับแรกก็ต้อง ลงบนตารางผ้าที่มันมีตาใหญ่หน่อย
ครับ
เพื่อสะดวก เพราะว่าถ้าสอนแบบละเอียดอย่างเงี้ยนักเรียนก็ทำไม่เป็นก็ท้อ พอท้อก็ไม่อยากเรียนแล้ว เนี่ยนะคะถ้าถ้าถ้าได้เสร็จแล้ว
แสดงว่าฝึกตั้งแต่ตารางที่เป็นรูใหญ่แบบนี้นะครับแล้วก็
ตัด ใช่ค่ะเป็นผ้าตาใหญ่
ต่อยอดเป็นตารางรูเล็กๆนะครับ
ใช่ค่ะเป็นของจริงเลย
แล้วก็ตอนนี้เนี่ยคือพวกผมอยากจะมาเรียนรู้แล้วก็มาเรียนรู้จากอาจารย์พวกผมต้องเริ่มตั้งแต่ตัวไหนแล้วก็เริ่มวิธีการไหนบ้างครับมีอะไรที่สามารถให้พวกผมนำไปเรียนแล้วก็นำไปสืบทอดได้บ้างครับ
ก็ต้องมาเรียนรู้เรื่องผังก่อน เข้าใจผังว่าหมายเลขรหัสมันหมายความว่ายังไง แต่ละ แต่ละอ่าลำดับเนี่ยมันจะมีหัวลูกศร อ่ามีเส้นแล้วก็มีลูกศรว่าจะไปทางไหน
หัวลูกศรนี่หมายถึงปลายเข็มหรือเปล่าครับ
ถ้าไปเข็มโผล่ขึ้น
ปลายเข็มที่เราร้อยไปตามลูกศรที่แผ่นที่อาจารย์คิดออกมาแบบนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ ค่ะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าถ้ายัง ลงบนแผ่นผ้าไม่ได้ ก็ลงบนแผ่นพลาสติก เพราะว่าจะได้เห็นว่าตรงไหนต้องเติม แบบนี้นะคะ นี่เป็นสื่อการสอน
แสดงว่าอันดับแรกพวกผมต้องฝึกจากพลาสติก
ใช่
แล้วก็พอฝึกพอ
ได้แล้ว
ได้จากแผ่นตารางตรงนี้แล้ว
เข้าใจ
แล้วก็นำมาลงแผ่นเฟรมตาใหญ่ๆแบบนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ค่อยๆฝึกไปให้มันเป็น ผ้าแบบนี้
ค่ะ ของจริงเลย
ครับ ของจริงแบบนี้แล้วก็เราก็นำไปสามารถที่จะนำไปเย็บหรือนำไปต่อยอดเป็น
ของเครื่องใช้
ของข้าวของเครื่องใช้เป็นเสื้อผ้าแบบนี้หรือว่ากระเป๋าแบบนี้ได้ใช่ไหมครับ
ได้ ได้ค่ะ
ฟังเสียงของจักร เคล้ากับเพลงอาหรับมาเล ปักฉลุลายเก สลับกับเดินดิ้นเงินดินทอง มองเห็นชุดเจ้าสาว คิดเพลินเพลินอิจฉาเจ้าของ เขาจะมีคู่ครอง มองตัวเราคงเศร้าอย่างเคย